ครับ tak ครับเพิ่นยายแถวกว่าตดดอเนาะบะเบาะโอ๊ะกว่า ว่าา ah, ah ้าหรือเ้น so ้อบ่าด no ิเออให้ดูแลละพเที่ยวไ้ดโนอลแหะด่าขโอ้ไไ้เยอนออ้กยแยกกันดูเลยดินี่เออว่าพัายังไง con bạc hạng. pha nha cái lưu lắm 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 lắm

একদম সপোন আৰু

နော်ครับနည်းနည်းແແກວໂຕດໍນໍດໍເບີອໍໂອກວາລີມາເກັດນີ້ဟ່າ กาขอ้าลวะบาดิเออฮัลโหลแล้วาพาเที่ยวอะไรโนยอลแลาคโอ้กหใคอไรโอ้กหนอโอ้กหใคกัดูเดิเออว่าพยง

nó đâu bơi khá rồi đấy, Đây nè ô kê kha đi à, hả, thế là,

I right chân đi ở nhà lưu phát đồn vô nạp quá chân đi chân đi lệch chè lạc khuê đạc ca ạ nhà lưu nhà lưu nhà lưu nhô xa vĩ là nhà lưu bác cua nó mà ta

wala ka podi ti noiora nyalud bola do kaata puble no Okwalaka omitido ta ni nyey ga po ni ipo kwa pat kokilu no eker koi do leke charu so kwetaaba nyalud bola to kou do bath dolo krono bathho ojeno kodhi ko kwano. ये ก็พอเนี่ยที่แม่หนูอ่าเยอะก็เหมือนที่อออีกออเหมือนที่ออกินนี่เนาะก็กว่าเนาะมันก็ได้นอซัมบออูขีนเนาะอ๋อทุกภาษาลุลินะก็แล้วอภาวะตดอกันนี่พานะเดี๋ยวนะงั้นหนูก็โยเข้าไป พ่อนนะแล้วก็อ้อมีที่วเนาะ 不去了,了，没得路，不走个，没得回火的。 ก็ก็ใส่หัวหญ้านี่ละตดดน เรื่องทีเรื่องเลยมอหัาะไหมเออที่ได้ออแกอีมีหนอเพาก็ะตือมีลี่พตอลแบ้านอ้อเกินนอพอย่อแล้วตัดดอแล้วย่ลูนอนหออยู่นะแล้วตานน้มูนัสโซมีลี่หนอ

Thank mm -hmm. you. 이산녀 맞지알까도봐 응? 이 전문가 이사봐. Ny ah nya lubuannya chat prihannya lu Cái yeah, này mà tớ phải làm nó là lấy khí ra nào